15-16 พฤษภาคมที่ผ่านมานายกรัฐมนตรีของไทยเพิ่งจะเดินทางไปเยือนเวียดนามอย่างเป็นทางการนะครับ แล้วก็มีการพูดคุยเจรจากันทั้งในระดับรัฐบาล หน่วยงานของรัฐภาคเอกชน มีการร่วมมือกันในเชิงการท่องเที่ยวการค้า และก็อีกหลากหลายด้าน ถึงแม้ว่าหลายๆคนอาจจะมองว่าเวียดนามเป็นคู่แข่งประเทศในแถบอาเซียนที่มีอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจสูงมาก แต่ว่าถ้ามองในเชิงของการเติบโตไปพร้อมๆกัน ก็มีหลายคนที่มีมุมมองว่าการที่ไทยมีความสัมพันธ์ในเชิงเศรษฐกิจต่อเวียดนามที่ดีทั้งในระดับรัฐบาลและก็ภาคเอกชนด้วยนั้น จะเป็นเรื่องสำคัญเป็นอย่างมากที่จะเติบโตไปด้วยกันครับ อย่างภาคธุรกิจของทั้งสองประเทศทั้งเวียดนามและไทยครั้งนี้ก็มีการพูดคุยกัน แล้วก็บอกว่าจะมีการวางยุทธศาสตร์การเชื่อมโยงด้วยกันเนี่ย3ด้านทั้งเรื่องของการเชื่อมโยงห่วงโซ่อุปทาน โดยเฉพาะอุตสาหกรรมเป้าหมายสำคัญสำคัญอย่างปิโตรเคมีอาหารและต่างๆ 2 ก็คือการเชื่อมโยงเศรษฐกิจท้องถิ่น โดยอาศัยเครือข่ายเมืองคู่มิตรที่มีมากกว่า 20 คู่ด้วยนะครับ และด้านที่ 3 คือการพัฒนาอย่างยั่งยืนทั้งพลังงานหมุนเวียนเศรษฐกิจสีเขียว รวมไปจนถึงการเปลี่ยนผ่านไปสู่เศรษฐกิจดิจิทัล ประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่ามีการประเมินกันโดยศูนย์วิจัยเศรษฐกิจและธุรกิจของ อังกฤษว่าเวียดนามกำลังจะเป็นประเทศที่มีขนาดใหญ่ทางเศรษฐกิจนะครับเป็นอันดับ 2 ในเอเชีย จะเป็นรองก็เฉพาะอินโดนีเซียเท่านั้น แม้ว่าตอนนี้นะครับเขาจะอยู่ในอันดับที่ 3 ตามหลังประเทศไทย แต่มีการประเมินกันว่าในปี 2571 ขนาดเศรษฐกิจของเวียดนามจะโตแซงหน้าประเทศไทย การที่เรามีความสัมพันธ์อย่างใกล้ชิดกับประเทศที่กำลังจะเติบโตได้มากๆแบบนี้ ก็จะเป็นอีกหนึ่งผลประโยชน์ที่จะหาทางเติบโตไปพร้อมๆกันได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ